กลับมาที่รายการเส้นทางนักขายนะครับช่วงนี้เป็นช่วงวิเคราะห์จุดขายครับเรามาวิเคราะห์ความสำเร็จเรื่องการฝึกอบรมเรื่องการพัฒนาศักยภาพของบุคคลเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับในทุกแวดวงวันนี้รายการของเรานะครับได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสสถาบันการเรียนรู้ธุรกิจประกันชีวิตไทยสมุทรนะครับคุณอรรถพงศ์จินตรกิตินะครับจากบริษัทไทยสมุทรประกันชีวิตจำกัดขณะนี้ท่านอยู่กับเราในรายการแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก็หนึ่งผมต้องถามคุณอรรถพงศ์ก่อนเพราะว่าเรื่องของการฝึกอบรมเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วหลายบริษัทเองก็ให้ความสำคัญนะครับอยากถามนิดหนึ่งว่านโยบายการพัฒนาบุคลากรการขายของไทยสมุทรเป็นอย่างไรบ้าง
คือที่ไทยสมุทรเนี่ยนะครับที่ไทยสมุทรประกันชีวิตเนี่ย
ครับ
ช่องทางตัวแทนเนี่ยเราถือว่าเป็นช่องทางหลัก
ครับ
นะครับแล้วก็ทางไทยสมุทรประกันชีวิตเองเนี่ยด้วยอายุของบริษัทหกสิบ หกสิบสี่ปีเนี่ยนะครับ
หกสิบสี่ปี
ครับเราก็สร้างแล้วก็พัฒนาให้ตัวแทนเนี่ยเติบโตมากับองค์กรตลอดเวลานะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็มีประสบการณ์กับเรื่องนี้แล้วก็มีการปรับปรุงพัฒนาต่อเนื่องมาโดยตลอด
ครับ
นะครับด้วยสาเหตุที่ว่า ทางช่องทางตัวแทนเป็นช่องทางหลักของเราเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นไทยสมุทรประกันชีวิตก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาบุคลากรโดยเฉพาะตัวแทนเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ทุ่มเทอย่างสุดๆนะครับในทุกๆด้านเพราะฉะนั้นรูปธรรมที่ออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านงบประมาณ
ครับ ครับ
นะครับทางด้านของกำลังคน
ครับ
นะทางด้านของอุปกรณ์ต่างๆตลอดถึงสถานที่นะครับที่เราได้ลงทุนไปเพื่อกับเพื่อสร้างแล้วก็ผลิตตัวแทน
ครับ
ที่มีคุณภาพเนี่ยเราก็ดำเนินการมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
แล้วถึงปัจจุบันนะฮะท่านกรรมการผู้จัดการคุณนุสรานะครับท่านก็ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ครับ
ก็มีการเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีกมากมายทีเดียวนะครับ
ครับ
ครับ
อืมแสดงว่าเอ่อเป็นนโยบายเรียกได้ว่าตอนนี้เป็นนโยบายหลักของไทยสมุทร
ครับเพราะว่า
ในเรื่องการพัฒนาคน
ครับทางด้านของลูกค้าแล้วก็ผลงานที่ได้เข้ามาเนี่ย
ครับ
ที่ไทยสมุทรประกันชีวิตเองเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นผลงานที่เกิดขึ้นจากช่องทางตัวแทนนะครับ
ครับ ทางนั้นเลย
ครับ
อืมและบุคคลก็เป็นเรื่องที่สำคัญเนาะเป็นกุญแจสำคัญในความสำเร็จของหลากหลายธุรกิจ
ครับ ครับ
ถ้างั้นเองผมต้องขออนุญาตถามคุณอรรถพงศ์เกี่ยวกับเรื่องของแผนหลักละเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นนโยบายหลักเนี่ยน่าจะมีแผนงานหลักในการพัฒนาบุคลากรอย่างเด่นชัดนะครับแผนหลักในการพัฒนาบุคลากรการขายของไทยสมุทรมีอะไรบ้างฮะ
เออในเรื่องของแนวทางการพัฒนาบุคลากรนะครับก็มีอยู่
ครับ ครับ
สี่ห้า เรื่อง
ครับ
ที่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับที่เราคิดว่าเป็นปัจจัยหลักแห่งความสำเร็จ
ครับ
นะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของหลักสูตร
โอเค
นะครับเรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องของตัวผู้ฝึกอบรม
ครับ
นะครับเรื่องที่สามก็คือระบบพี่เลี้ยงที่เข้มแข็ง
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของสถานที่ในการที่เราจะต้องจัดไว้สำหรับเพื่อความสะดวก
ครับ
นะครับในการฝึกอบรม
ถ้าเราดูใน PowerPoint ข้างหน้านี้อันนี้ใช่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ที่ Ocean Academy เนี่ยนะฮะ
ครับ
อ๋อก็คือมีห้าเขาเรียกว่าห้ากุญแจหลัก
แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของเครื่องมือการขาย
อ๋อ
นะครับที่จะช่วยให้กับตัวแทนหลังจากการอบรมแล้วก็ สามารถที่จะออกตลาดได้อย่างมีความมั่นใจนะครับ
ครับ
คราวนี้ผมจะขออนุญาตลงรายละเอียดในแต่ละเรื่องสักนิดหนึ่งนะครับ
ดีครับขอบคุณมากครับ
ในเรื่องของหลักสูตรตัวแทนเนี่ยนะครับ
ครับ
ทาง Ocean Academy เราได้หยิบมาทบทวนแล้วก็มาปรับปรุงทั้งหมด
ครับ
นะครับแล้วก็ได้มีผู้ที่มีความรู้มีประสบการณ์นะครับเข้ามาช่วยกันในการพัฒนาหลักสูตร
ครับ
นะครับและหลักสูตรที่เราได้ได้ได้ทบทวนแล้วก็ปรับปรุงมาในปีนี้นะครับซึ่งเราทำมาตั้งแต่ต้นปี นะครับก็เป็นหลักสูตรที่มีความครอบคลุม ที่ว่าครอบคลุมนี่ก็คือว่าสามารถที่จะครอบคลุมตั้งแต่ตัวแทนที่เข้ามาสู่อาชีพใหม่ๆ
ครับ
นะครับจนกระทั่งทำงานไปเป็นผู้จัดการไปเป็นผู้จัดการภาคนะครับเพราะฉะนั้นในทุกๆตำแหน่งในทุกๆช่วงจังหวะของการทำงานของตัวแทนเราก็จะเป็นมีหลักสูตรที่รองรับ
ครับ
แล้วก็เหมาะสมกับแต่ละช่วงเวลา
อือฮึ
นะครับแล้วก็ในส่วนของหลักสูตรเองที่เราพัฒนาเนี่ยในเรื่องของความหลากหลาย
ครับ
ของเนื้อหานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายการพิจารณารับการเบื้องต้น
ครับ
นะครับการให้บริการลูกค้าแล้วก็การรักษาความยั่งยืนของกรมธรรม์ตลอดสุดท้ายก็คือการสร้างทีมเพื่อความก้าวหน้านะครับเราก็มีไว้ครบพร้อมสรรพทั้งหมดเลยที่จะมอบให้กับตัวแทนของเรา
ครับ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของรูปแบบวิธีการที่จะนำเสนอหลักสูตรออกไปสู่ตัวแทนเนี่ยนะครับ
ครับ
เนื่องจากเราก็คงทราบกันอยู่ว่าตัวแทนที่เข้ามาสู่อาชีพเนี่ยก็มีหลากหลายนะครับทั้งอายุที่มีความต่างทั้งการศึกษาพื้นฐานที่มีความต่าง
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นฐานที่มาเนี่ยอาจจะมีความต่างกันเพราะฉะนั้นในตัวหลักสูตรเองนะครับเราก็เตรียมไว้รองรับว่าถ้าเกิดว่าตัวแทน ที่เป็น full time นะครับตัวแทนที่เป็น part time สามารถที่จะเลือกเรียนได้อย่างเหมาะสมกับตัวเองนะครับมีหลักสูตรที่เป็นแพ็กเกจมีหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรแยกย่อยนะฮะสามารถที่จะบริหารเวลาและเข้ามาเรียนรู้กับเราได้
ครับ
และรูปแบบการฝึกอบรมก็จะเป็นรูปแบบที่สนุกสนานนะครับ
ครับ
เรียนรู้แบบผู้ใหญ่ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเรียนวิชาการอย่างเดียวก็คงจะน่าเบื่อพอสมควร
ใช่
เพราะนั้นในเรื่องของเนื้อหาหลักสูตรเนี่ยสมัยก่อนเราจะเห็นว่าทางวิทยากรก็จะติดบรรยาย
ครับ
นะครับแต่หลักสูตรที่เราทำเป็น lesson plan ออกมาเนี่ยเราจะกำหนดเลยว่าช่วงนี้เนี่ยเราบรรยายเพื่อให้ความรู้เพราะเป็นเรื่องจำเป็น
ครับ ครับ
สำหรับบางช่วงอาจจะต้องเป็นช่วงของการที่จะต้องทำ role play ฝึกหัดสาธิตกันนะครับระดมสมองก็จะทำให้คนเรียนเนี่ยไม่เบื่อนะครับ
ไม่เบื่อหน่ายอืม
ครับ อันนี้เป็นเรื่องของหลักสูตร
ครับ
นะครับอันนี้เป็นเรื่องแรกส่วนเรื่องที่สองในเรื่องของตัววิทยากรหรือผู้ฝึกอบรม
ครับ
จริงๆในไทยสมุทรประกันชีวิตเราไม่อยากใช้คำว่าวิทยากร
ครับ
นะครับอยากจะใช้คำว่าผู้ฝึกอบรมหรือเทรนเนอร์มากกว่า
ครับ
ด้วยเหตุผลที่ว่าถ้าเป็นวิทยากรเนี่ยในอดีตก็อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับทุกท่านก็จะมาบรรยายตามความถนัดตามความสามารถ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าตัวแทนได้มีโอกาสฟังวิทยากรท่านใดเนี่ยนะครับก็จะได้ฟังเฉพาะในเรื่องที่เก่งเป็นเรื่องๆ
ครับ ครับ
นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยทางทาง Ocean Academy ของเรานะครับได้เอาหลักสูตรทั้งหมดมาแล้วก็ทำเป็นมาตรฐานกลาง เพราะฉะนั้น
ฝึกอบรม
ตัววิทยากรหรือตัวผู้ฝึกอบรมเนี่ยจะต้องผ่านการ train the trainer to train
ในรูปนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้กี่ท่านฮะ หลายสิบท่านเหมือนกันเนี่ย
อันนี้เป็นวิทยากรประมาณ สามสิบ ท่านนะครับ
สามสิบท่านนะครับ
และปีนี้ก็มีนโยบายที่จะขยายเพิ่มให้ครอบคลุมไปทั่วประเทศนะครับ
ครับ อันนี้ไปไปจัดที่ไหนฮะ
เอ่อ อันนี้จัดที่ศูนย์อบรมเขาใหญ่ครับ
โอ้ ดูบรรยากาศ
ที่จังหวัดนครราชสีมาครับ
สวยงามมาก
ครับ
มีความสุขนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็คือ เอ่อ เรียกว่าวิทยากรคุณภาพของเราแหละ เป็นเทรนเนอร์คุณภาพของเรา
ข้อเน้นความมีคุณภาพแล้วก็ต้องเป็นมาตรฐานด้วยครับมาตรฐานเดียวกัน
เดียวกันด้วย
ไม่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 อนุญาตให้มีความหลากหลายมากนัก
อืม ครับ
แต่ถ้าแต่ละคนมีความรู้มีประสบการณ์ที่ติดอยู่นะครับ
ครับ
ก็สามารถเอามาช่วยกันแชร์ในช่วงของการพัฒนาหลักสูตรได้ แต่เมื่อพัฒนาหลักสูตรเสร็จแล้วทุกคนต้องยอมรับแล้วก็
อืม ต้อง follow ตามต้องทำตามในสิ่งที่เรากำกับและดูแลไว้
นำไปถ่ายทอด ใช่ครับ ครับ แล้วก็เพื่อให้เกิดความแน่ใจในคุณภาพและมาตรฐานของวิทยากรเนี่ยเราก็มีการ
ครับ
train นะฮะ
ครับ
ทำทำ train the trainer
ครับ
นะครับ แล้วเสร็จแล้วก็มีการ certify หรือรับรองด้วย
ครับ
ต้องผ่านการทดลองการสอน ต้องสอบการสอน
ครับ
จากผู้พัฒนาหลักสูตร เราจึงจะปล่อยให้ออกไปดำเนินการให้ความรู้กับตัวแทนได้ครับ
อันนี้เพื่อสร้างความมั่นใจว่าตัวแทนของไทยสมุทรเองเนี่ยทุกคนเนี่ยจะมี pattern หรือรูปแบบเนี่ยที่เป็นมาตรฐาน
ครับก็ก็ก็คาดหวังอย่างนั้นนะครับก็
ครับ อือฮึ
คงจะต้องเริ่มมาจากตัวผู้ฝึกสอนด้วยครับ
ครับ
ครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของ sales trainer นะครับ
ครับ
ในไทยสมุทรประกันชีวิตเองก็มองว่า
ครับ
ถ้ามีตัวแทนใหม่เข้ามานะครับ แล้วก็ผ่านการฝึกอบรม ถามว่าเพียงพอไหม
ครับ
ก็ยังไม่เพียงพอนะครับในประสบการณ์จริง เพราะว่าเวลาที่ฝึกอบรมเสร็จตัวแทนใหม่ออกไปตลาดนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นด้วยความที่ไม่มีประสบการณ์นะครับ บวกกับความรู้ความเข้าใจที่เรียนมาจากห้องเรียนเนี่ยผมทางไทยสมุทรเองมองว่ายังไม่พอ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรามีจัดทีมนะครับพนักงานเจ้าหน้าที่ที่เราฝึกอบรมมานะครับที่พร้อมที่จะเป็นพี่เลี้ยง ปกติแล้วพี่เลี้ยงเนี่ยจะมีพี่เลี้ยงตัวจริงอยู่แล้ว ก็คือใครไปสร้างใครมาชวนใครมาคนนั้นก็จะเป็นพี่เลี้ยง
ครับ ครับ
แต่ทางไทยสมุทรเองก็มองว่าพี่เลี้ยงเหล่านั้นบางครั้งอาจจะไม่ได้มีเวลาเต็มที่นะครับเราก็เสริมกำลังเข้าไปจัดเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทเป็นหน่วยหนึ่งเลยนะครับที่คงจะได้เห็นในภาพแล้วก็ทีมนี้จะเป็นทีมที่ไปรับตัวแทนใหม่จากห้องอบรม
ครับ
นะครับแล้วก็นำไปสู่ภาคปฏิบัติ ในภาคปฏิบัติเองก็มีทั้งการสาธิตการขายออกไปสอนงานจริงบนหน้างานนะครับ
อืม ครับ
พบกับลูกค้าแล้วก็ช่วยสาธิตให้สามเคสห้าเคสแรกนะครับแล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยเนี่ยก็เปิดห้องติวด้วยในรูปของ Sales Clinic ที่แต่ละสาขาซึ่งสถาบัน
อืม
Ocean Academy เองเนี่ยไม่สามารถที่จะลงลึกไปให้ได้ถึงทุกสาขาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นความร่วมมือระหว่างตัวเทรนเนอร์นะครับซึ่งอบรมไปในห้องเรียน
ครับ
แล้วก็มีตัว Sales Trainer เนี่ยเป็นผู้ที่มารับช่วงต่อลงสู่ภาคปฏิบัติจนกว่าตัวแทนใหม่จะมีความคุ้นเคยกับการทำงาน แล้วก็มีความเข้มแข็งในการทำงานเราก็จะเริ่มปล่อยมือครับ
เรียกได้ว่า เอ่อ ดูแลตั้งแต่เริ่มต้น นะครับ จนกระทั่งออกจากห้องก็ยังดูแลต่ออีก
ครับเพราะว่านี่เราสรุปมาจากประสบการณ์ที่ผ่านมาว่าตัวแทนใหม่เนี่ยความยั่งยืนในอาชีพเนี่ยก็จะไปสอบตกเอาตอนที่ออกไปเจอลูกค้า
โอ้
เข้ามาใหม่ๆก็คึกคัก
ครับ
เข้าห้องอบรมก็เหมือนจะรู้
สนุกสนาน
ครับแต่ถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรมากกว่า
ครับ
เรื่องที่เรียนรู้ในห้องเพราะฉะนั้นถ้าเปรียบไปก็เหมือนกับว่าที่
ครับ
Ocean Academy ก็เป็นสถาบันหลักในการเรียนรู้นะครับ
ทำให้เขาเกิดความมั่นใจด้วย นอกจากการเรียนรู้แล้ว
ใช่ครับ
นอกจากเขาเรียกว่าวิชาที่เขาได้เรียนในห้องแล้วเนี่ย ความมั่นใจเวลาออกไปพบลูกค้าเนี่ย เอ่อ พี่เลี้ยงก็จะให้ความมั่นใจตรงนี้
ใช่ครับก็จำเป็นที่จะต้องมีท่อนสองอันนั้นก็คงเหมือนเป็นติวเตอร์
อืม ครับ
นะฮะพอเรียนไปแล้วก็ต้องมีติว
ครับ
นะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการสนับสนุนด้านสถานที่ฝึกอบรม
อือฮึ ครับ ครับ
นะครับที่ไทยสมุทรประกันชีวิตเองเนี่ยเราเรากล้าพูดได้ว่าเราเป็นบริษัทประกันชีวิตแห่งแรก
ครับ
ที่มีศูนย์อบรม
ครับ
นะครับตอนนั้นปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ผมเองก็ยังไม่ได้ทำงานนะครับ
อืม ครับ
ก็ในปีนั้นเนี่ยเรามีการจัดตั้งศูนย์ฝึกอบรมที่เขาใหญ่
โอ้
จังหวัดนครราชสีมา
ในรูปนี้ใช่ไหมครับใช่
ครับ
ในรูปนี้ไหมครับ?
แล้วทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้เนี่ยที่ศูนย์อบรมเนี่ยเมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เราก็มีการปรับปรุงรีโนเวทใหม่
อืม
นะครับมีห้องพักที่พรั่งพร้อมนะครับมีห้องอบรมทั้งห้องใหญ่ห้องเล็กห้องย่อยนะครับมีสถานที่ที่จะทำกิจกรรมได้กลางแจ้งแล้วก็มีเอ่อเป็นโรงอาหารเป็นสถานที่ที่เราจะไปร่วมกิจกรรมกันหลายๆอย่างนะครับที่นั่น
อือฮึ
แล้วก็เป็นศูนย์อบรมที่เราภาคภูมิใจนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้มีเฉพาะที่เป็นศูนย์อบรมหลักที่เขาใหญ่นะครับ
ครับ
เราก็จะมีศูนย์อบรมทั่วประเทศอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ จุดนะครับก็เป็นทั้งภาคเหนือภาคใต้อีสานภาคกลางแล้วก็กรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นศูนย์อบรมเหล่านี้เป็น Training Center ซึ่งตัวเทรนเนอร์ของเราเนี่ยประจำอยู่แล้วก็เป็นจุดหลักๆในการที่จะให้ความรู้กับตัวแทนในห้องเรียน
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่บริษัทได้ทุ่มเทแล้วก็ลงทุนไปเพื่อกับเพื่อตอบสนองกับตัวแทนของเรานะครับ
ครับ
สุดท้ายนะครับหลังจากผ่านการอบรมแล้วหลักสูตรดีแล้วนะครับตัววิทยากรฝึกอบรมดีแล้วมี sales trainer เป็นพี่เลี้ยงแล้วก็ตามแต่เวลาที่เรียนไปแล้วนะครับเวลาออกตลาดจริงเนี่ยผมคิดว่าเครื่องมือช่วยขายเป็นเรื่องที่สำคัญ
อือฮึ
เพราะว่าเป็นการยากที่ตัวแทนจะต้องมานั่งจดจำนะฮะตัวสินค้าหรือแม้กระทั่งกติกาเงื่อนไขต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นทางทางบริษัทเองก็มีแผนในการสนับสนุนเพราะฉะนั้นถ้าออกไปแล้วเรียนแล้วแม่นแล้วฝึกแล้วนะครับยังไม่พอนะครับก็มีอุปกรณ์ช่วยขายให้
อันนี้ใช่ไหมครับ ที่เป็นอุปกรณ์ต่าง
ใช่ครับ
ๆ
ครับก็จะมีตั้งแต่ง่ายที่สุดก็เลยก็คือเป็นแฟ้มคู่มือการขาย
Sales Toolkit ครับ อา โอเค
นะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ใช้โปรแกรม Smart Sale นะครับอันนี้ก็สำหรับผู้ที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยขายนะครับ
ครับ พวกแท็บเล็ต
อันนี้ใช้บนโน้ตบุ๊กนะครับ
โน้ตบุ๊ก อา โอเค
ส่วน แท็บเล็ตเนี่ยตอนนี้เป็นแผนที่เรากำลังพัฒนาอยู่ตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วเท่าที่สอบถามตัวแทน นะฮะก็บอกว่ากระแสของแท็บเล็ตมาแรง
มาแรงมาก
นะฮะบอกว่าต่อไปนี้คงมีคนใช้แต่แท็บเล็ตโน้ตบุ๊กก็คงจะ
ครับ น้อยมาก
เสียชีวิตไปแล้วในวงการ
ลำบากมาก
แต่เอาเข้าจริงนะครับก็มีตัวแทนส่วนหนึ่งบอกว่าแท็บเล็ตทำงานได้ไม่เท่าโน้ตบุ๊ก
ครับ
เพราะว่าแท็บเล็ตช่วยในการขายได้ค่อนข้างสะดวกกว่าโน้ตบุ๊ก
ครับ
แต่ตัวโน้ตบุ๊กเองเนี่ยเราสามารถที่จะกลับไปทำงานที่บ้านต่อได้
คีย์ข้อมูลได้คำนวณ
ใช่ครับ
เอ่อ เบี้ยอะไรได้เลย
คำนวณเบี้ยได้ครับออกใบเสนอได้
อา ครับ
ครับแล้วก็สามารถที่จะ
คือไม่ต้องทำงานซ้ำซ้อน
ใช่ครับ
แท็บเล็ตเอาไว้ present เฉย ๆแต่ตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยสามารถที่จะ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าทำงานร่วมกันได้เลย
ครับ
นะครับ สามารถที่จะใส่ข้อมงข้อมูลนะครับ อายุ วันเดือนปีเกิดอะไรได้เลย
ครับ
อืม
เราก็สำรวจความต้องการของตัวแทนตัวแทนก็มองว่าการใช้งานเนี่ยคนละวัตถุประสงค์
ครับๆ ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลยบอกว่างั้นถ้าอย่างนั้นเราทำเป็นโน้ตบุ๊กกับแท็บเล็ตรวมกันไปซะเลยดีไหมนะครับตอนนี้ก็อยู่ในแผนที่บริษัทกำลังทำอยู่ครับ
อะฮะ ครับแต่ แต่โน้ตบุ๊กสมัยนี้ก็บางขึ้นเยอะนะ เบาขึ้นเยอะ
ใช่ครับ
แล้วก็สะดวกขึ้นเยอะด้วย
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็เป็นห้าเรื่องใหญ่ๆที่เราทำครับ
อืม ครับ ผม ผมถามนิดหนึ่ง เอ่อ เมื่อกี้เห็นเรื่องของมีการเรียนตั้งแต่เริ่มต้นนะ มี Train the Trainer เริ่มต้นนะครับ เรียนในห้องเสร็จแล้วออกมาเจอพี่เลี้ยงอีกนะครับ ระยะเวลาในการที่จะพัฒนาหรือบ่มเพาะนะครับ เอ่อ เขาเรียกว่านักขาย หนึ่ง คนเนี่ย ใช้ระยะเวลานานขนาดไหน?
ตัวหลักสูตรที่เราวางไว้นะครับวางไว้สำหรับตัวแทนใหม่เนี่ยวางไว้หนึ่งปีเต็ม
ครับ หนึ่ง ปี
สิบสองหลักสูตร
สิบสอง หลักสูตร
นะครับก่อนที่จะตัวแทนจะผ่านขึ้นไปสู่ระดับของเอ่อเป็น
อ๋อ
Agency Leader หรือเป็นหัวหน้าหน่วยได้เนี่ย
โอเค ครับ
นะครับเราก็วางพื้นฐานไว้ค่อนข้างแน่นแต่เพียงแต่ว่าในช่วงหนึ่งปีแรกเนี่ยนะครับเอ่ออย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าตัวแทนก็มีความหลากหลาย
ครับ
เพราะฉะนั้นบางท่านอาจจะไปได้เร็ว
ครับ
บางท่านอาจอาจจะบอกว่าเอาเรียนไปทำงานไปเรียนไปทำงานไป
อ๋อไม่มีเวลา
ใช่ครับเพราะฉะนั้นกลุ่มที่สามารถเรียนได้เร็ว
ครับ
นะครับทำงานเป็น full time ได้เนี่ยเราก็เป็น fast track ให้นะครับก็มีหลักสูตรที่เป็นการเรียนรัดนะครับแต่ก็ต้องทุ่มเทเวลามากกว่า
ครับ ครับ ครับ
ตัวแทนปกติทั่วไป
อือฮึ
แต่ยังไงก็ตามแต่นะครับเนื้อหาหลักสูตรที่วางไว้เนี่ยต้องประมาณประมาณหนึ่งปีนะครับถึงจะ
ครับ
ถึงจะ เชี่ยวชาญแล้วก็สามารถประกอบอาชีพได้แล้วถ้าหลังจากหนึ่งปีไปแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็มีหลักสูตรที่ยกระดับความก้าวหน้าของตัวแทน
ครับ
ตรงนั้นก็คงเริ่มที่จะผลักดันให้ขึ้นเป็นหัวหน้าหน่วยขึ้นเป็นผู้จัดการขึ้นเป็นผู้จัดการภาคก็ใช้เวลาทั้งหมดประมาณสามปีที่บริษัทจะวางแผนดูแลอย่างเข้มข้น
ครับ
นะครับปีแรกเป็นเรื่องของตัวแทนใหม่ปีสองปีสามเป็นช่วงของการพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะก้าวขึ้นไปสู่ตำแหน่งแล้วก็มีรายได้ที่ดีขึ้นครับ
เรียกได้ว่าเป็น เอ่อ หลักสูตรที่เข้มข้นนะครับ
ครับ
เอ่อ เรียกว่าเหมือนกับเรียนในมหาลัยเลยเนี่ย เนี่ยปีหนึ่ง
ครับ
ปี สอง ปี สาม
ครับเพราะว่าเพราะว่ามาถึงสถานการณ์ตอนนี้นะครับ
นะครับ มีการเจริญเติบโต ครับ
ถ้าคิดจะอยู่ในอาชีพให้ได้เนี่ยผมก็อยากจะเรียนว่าเรื่องการเรียนรู้เป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ สำคัญมาก
เพราะว่างานประกันชีวิตนะครับท่านอาจารย์ก็คงทราบอยู่ว่าเอ่อเราเราขายสินค้าที่มันจับต้องไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเทคนิคในการสื่อสาร
ครับ อืม
นะครับการที่จะต้องการการที่จะสื่อสารไอ้ตัวสินค้าไปยังลูกค้าเนี่ยต้องมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเพราะมันพลาดไม่ได้
ครับ ไม่ได้เลย
นะครับเพราะว่ามันหมายความถึงอนาคต
ครับ
ที่ลูกค้าเขาฝากไว้กับเรา
เป็นการรับผิดชอบด้วย
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทเองก็มองว่าตัวแทนก็คือคนที่ทำงานแทนบริษัท
ถูก
เพราะฉะนั้นถ้าตัวแทนไม่เข้าใจตัวแทนแนะนำลูกค้าอย่างอาจจะมีความคลาดเคลื่อน
ครับ ครับ
นะครับหรือนำเสนอสินค้าและบริการที่ไม่ได้ตอบสนองความต้องการอย่างแท้จริงหรือความจำเป็นอย่างแท้จริงของลูกค้าเนี่ยกรมธรรม์นั้นมันก็จะไปไม่ถึงฝั่ง
อืม
อัตราความยั่งยืนก็จะต่ำตัวแทนก็จะมีรายได้ที่ที่สั้น นะครับลูกค้าเองผลประโยชน์ของลูกค้าก็ก็สั้นตามตัวแทน
ครับ
ในแง่ของบริษัทเองก็ไม่ดีมองไปในภาพรวมในแง่ของธุรกิจก็ไม่ดีครับเพราะว่าจะมีกรมธรรม์ที่อายุสั้นๆเต็มไปหมด
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคุณภาพของการทำงานความเข้าอกเข้าใจในตัวของสินค้าและบริการผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม
เพราะฉะนั้นเราตกเราก็ได้ตกลงกับตัวแทนนะครับชี้แจงกันตั้งแต่ต้นเลยว่าถ้าจะประกอบอาชีพนี้แล้วต้องการความสำเร็จ ไม่ได้ต้องการเข้ามาแค่ฉาบฉวยเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องมาทำข้อตกลงกันว่าเราจะต้องเรียนกันอย่างจริงจังฝึกอย่างจริงจังแล้วก็ออกไปทำงานอย่างจริงจังแล้วก็กลับเข้ามาเรียนเข้ามาฝึกวงจรจะเป็นอย่างนี้ครับไม่งั้นอาชีพนี้ก็คงไม่สามารถที่จะ คงอยู่ได้ครับ
ครับ และเชื่อไหมว่าสิ่งหนึ่งที่ยืนยันความสำเร็จนะครับของไทยสมุทรเองเนี่ยอย่างที่คุณณัฐพงศ์ก็คงจะทราบดี โดยเฉพาะมีรางวัลเรียกได้ว่าเป็นรางวัลการันตี
ครับ
หรือว่ารับรองความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาตัวแทน
ครับ
อย่างเช่นรางวัล ที เอ็น คิว เอ และก็รางวัล ไอ คิว เอ อยากให้คุณณัฐพงศ์เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่ามันมีความเป็นมาอย่างไร แล้วก็มีความภาคภูมิใจในไทยสมุทรเราอย่างไรบ้าง
ก็ <coughs> สำหรับรางวัล ที เอ็น คิว เอ หรือคุณวุฒิตัวแทนคุณภาพดีเด่นแห่งชาติเนี่ยนะครับก็เป็นรางวัลที่ไทยสมุทรภาคภูมิใจ
ครับ
เพราะว่าที่ภาคภูมิใจเพราะว่าเราเป็นบริษัทที่ทำช่องทางตัวแทนเป็นหลัก
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าตัวแทนของเรานะครับได้มีโอกาสไปติดคุณวุฒิในจำนวนที่มาก
ครับ
นะครับนั่นก็แสดงว่าการประกอบอาชีพของตัวแทนเรานั้นเนี่ยเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่บริษัทแล้วก็ตัวแทนเองได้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 วางไว้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงสามปีที่ผ่านมาผมตัดตอนเอาแค่สามปีนี้นะครับ
ได้
ในในสามปีที่แล้วเนี่ยนะครับเรามีตัวแทนที่ได้รับเนี่ยอยู่ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดท่าน
โอ้ ก็เยอะนะฮะ
นะครับ
ครับ
พอมาในปีที่แล้วนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขยับขึ้นมาเป็นสี่ร้อยต้นๆ
โอเค
สี่ร้อยสามสิบห้านะครับ
ครับ
แล้วก็มาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยปีล่าสุดเนี่ยนะฮะมีตัวแทนของเราไปติดรางวัล
ครับ
ที เอ็น คิว เอ นะครับสี่ร้อยห้าสิบท่าน
อืม
นะครับก็เติบโตมาต่อเนื่องโดยตลอด
ครับ
นะครับแล้วก็ที่ภาคภูมิใจมากไปกว่านั้น
ครับ
นะครับในบรรดารางวัล เอ่อ ที เอ็น คิว เอ ที่รับกันแต่ละปี อย่างปีนี้นะครับมีตัวแทนที่รับประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ท่าน
อ๋อ
จากทั้งธุรกิจ
ครับ
นะครับจาก ยี่สิบ กว่าบริษัท เอ่อในจำนวนนี้นะครับตัวที่จะชี้วัดได้อย่างดีเนี่ยก็คือความยั่งยืนความต่อเนื่อง
ครับ
การรักษาคุณภาพการรักษามาตรฐานที่ต่อเนื่อง
ครับ
ไทยสมุทรก็ภาคภูมิใจเพราะว่าในบรรดา สามพัน กว่าท่านเนี่ยมีอยู่ สามสิบสี่ ท่านที่ติดโล่กิตติคุณ นั่นก็หมายความว่าได้รับรางวัลนี้นะฮะต่อเนื่อง สิบ ปี สิบห้า ปี ยี่สิบ ปี ใน สามสิบสี่ ท่านนั้นมาจากทั้งธุรกิจ แต่ใน สามสิบสี่ ท่านนี้ไทยสมุทรประกันชีวิตก็ครองส่วนแบ่งมา สิบ สิบสาม ท่าน ก็ถือเป็นอันดับที่หนึ่ง
โอ้ถือว่าเยอะมาก เยอะมากครับ
ครับมีตัวแทนที่ติด ที เอ็น คิว เอ นะครับ
ครับ
เอ่อ สิบ ปีต่อเนื่องอยู่ สิบสอง ท่าน
ครับ
และก็มี สิบห้า ปีต่อเนื่องเนี่ยทั้งธุรกิจมีอยู่ สาม ท่าน แต่ไทยสมุทรก็เป็นหนึ่งในสามนั้น
ครับ อืม
อันนี้เป็นความภาคภูมิใจของเรานะครับ
ครับ
แล้วก็ผมอยากจะขออนุญาตเชื่อมโยงมาสู่เรื่องของผลงานสักนิดหนึ่งนะครับ
ดีครับ โอเค
ว่าด้วยแผนที่เราได้เอาใจใส่ดูแลนะครับตัวแทนนะครับ แล้วเราก็ได้พัฒนาตัวแทนอย่างจริงจังเนี่ยนะครับ
ครับ
ส่งผลให้ผลประกอบการทางด้านเบี้ยประกันปีแรก ผ่านช่องทางตัวแทนของเราในปีนี้นะครับ
ครับ
นับตั้งแต่ต้นปีมาถึงเดือนสิงหาคม แปด เดือน
ครับ
นะครับ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วแล้วไม่รวมเอ่อ เอ่อเบี้ย single premium นะครับของไทยสมุทรประกันชีวิตช่องทางตัวแทนเติบโตถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
โอ้
นะครับ ก็เป็นอัตราการเติบโตที่เราภาคภูมิใจ
เป็นการเจริญเติบโตที่ก้าวกระโดดนะ ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้หลาย
ครับ
หลายองค์กรเองก็ซบเซานะครับค่าครองชีพบ้าง
ครับ
เศรษฐกิจบ้าง แต่ไทยสมุทรเราโตถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าไม่ธรรมดา
ก็ก็คงจะต้องคงจะเป็นผลเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าเหตุนั้นก็คงจะมีที่มาเยอะแยะเลย
ครับ
แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือตัวแทนของเรา
ครับ ครับ
ที่มีคุณภาพแล้วก็มีความมุ่งมั่นในการที่จะเรียนรู้
ครับ
นะครับ มีความมุ่งมั่นในการที่จะนำเสนอสินค้าและบริการให้ตรงกับความต้องการ ตรงกับความจำเป็นของลูกค้า อันนี้คือความยั่งยืนที่ที่ที่ไทยสมุทรเองก็ภาคภูมิใจนะครับ
ครับ ครับ แล้วก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับที่สำคัญของไทยสมุทรที่มาเปิดเผยให้กับคนทั่วไปได้รับทราบด้วย
ครับ ครับยินดีครับ
ก็คือในเรื่องการพัฒนาบุคลากร เรามีขั้นตอน เรามีสเต็ป เรามีหลักการในการที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ใช่ไหมฮะ ผมอยากถามนิดนึง ถ้าอย่างนั้นเองเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามองย้อนไปนะครับ อันนี้เรากำลังคุยในเรื่องของการพัฒนา นั่นหมายถึงเขาเข้า เข้ามาอยู่กับเราแล้ว แต่ถ้าเกิดเรามองก่อนหน้านั้น
ครับ
กระบวนการในการสรรหานะฮะ หรือที่เราเรียกกันเป็นภาษาอังกฤษก็คือการ recruit นะครับ การสรรหาเนี่ยมีกระบวนการอย่างไรบ้าง หรือมีวิธีการอย่างไรบ้างในที่ไทยสมุทรได้ทำ
กระบวนการสรรหาที่บริษัททำนะครับ ก็ทำต่อเนื่องมา
ครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่เป็นรูปแบบที่แน่นอนนะฮะ
ครับ
ผมก็เคยมาเรียนในรายการว่าเรามีการทำจัด Recruit นะครับ เป็นคาราวาน เป็นคาราวาน Recruitment นะครับ
ครับ
ในจุดใหญ่ๆทั่วประเทศ
ครับ
นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ยังทำอยู่
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นเราก็ย่อยมาเป็นมินิคาราวานนะครับ
ครับ
ทำโครงการมินิคาราวานก็กระจายไปทั่วประเทศ อันนี้เราก็ยังมีอยู่ตามสาขาต่างๆทั่วประเทศนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ เราก็มีการ recruit นะครับที่ จัดเป็นกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์กับพื้นที่เป็นประโยชน์กับสังคมโดยการเข้าไปช่วยสนับสนุน
ครับ
นะครับในโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นกลุ่มข้าราชการต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าหากท่านเหล่านั้นมีความสนใจ
ครับ
ในการที่จะเป็นตัวแทนกับทางไทยสมุทรประกันชีวิตเนี่ยเราก็ รับสมัครที่นั่นเลยนะครับที่หน้างานเลยก็เข้าไปร่วมหลายหลายกิจกรรมบ้างสรุปแล้วบางกิจกรรมก็เป็นกิจกรรม
ครับ
recruit ตรงจากบริษัทนะครับจัดขึ้นมาโดยตรงเลยกับบางกิจกรรมก็เป็นกิจกรรมที่เราเข้าไปสนับสนุน
ครับ ครับ ครับ
องค์กรต่างๆนะครับชุมชนต่างๆให้เกิดความเข้มแข็งแล้วเราก็ชักชวนทาบทามจีบนะฮะเข้าสู่อาชีพ
ครับ ครับ
แล้วเราก็มีกระบวนการทั้งหมดที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้รองรับ
ครับ
ไม่ว่าท่านจะมาจาก เอเจนต์แนะนำ
ครับ
นะครับหรือท่านอาจจะไม่มีใครไปชวน
ครับ
นะครับหรืออาจจะไม่ได้รู้จักกับตัวแทนประกันชีวิตแต่มีความสนใจ
ครับ
ที่จะทำงานนี้นะครับก็สามารถติดต่อได้ที่บริษัทได้เลยโดยตรงก็ได้หรือจะผ่านตัวแทนก็ได้ครับ
ครับ เบอร์ติดต่อเบอร์อะไรครับ
เบอร์ติดต่อ ศูนย์ สองสอง
ครับ
ศูนย์ เจ็ด แปด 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 ครับ
ครับ
ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เจ็ด แปด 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 แปดครับ
ศูนย์สอง สอง ศูนย์ เจ็ด แปด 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 ครับมีคำถามหนึ่งที่อยากถามมากๆ
ใช่ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้พูดถึงการ recruit ใครที่สนใจที่อยากจะเข้ามาในแวดวงของประกัน
ครับ
ก็สามารถที่จะติดต่อโทรเข้ามาพูดคุยได้ แต่มีมีคำถามหลายคนที่ถามว่าเข้ามาวันนี้มันช้าไปไหมสำหรับวงการประกันชีวิตนะครับ ในในมุมมองของคุณอภพงศ์มองว่าไงฮะ
คือถ้า ครับในมุมมองผมคงจะต้องคุยกันด้วยสถิติ
ครับ
นะครับเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยต้องดูว่าตลาดในเมืองไทยเนี่ย
ครับ
มันโตไปเต็มที่หรือยัง
ครับ
เราก็คงทราบกันดีอยู่ว่า ประชาชนไทยทำประกันก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน
น้อยมาก
นะครับมันน้อยมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสิบคนแล้วยังเหลือตั้ง เจ็ดแปด คนเนี่ยนะครับผมคิดว่าตลาดนี้ยังยังไปได้
ครับ ไปได้เยอะ
แล้วที่ผ่านมาธุรกิจนี้ก็เป็นธุรกิจที่ผู้คนเข้าใจผิดเยอะ
ครับ
เสียเวลาอยู่ช่วงใหญ่ๆทีเดียวคือคือผมในมุมมองผมไม่อยากไปมองว่าประกันชีวิตเกิดขึ้นในเมืองไทยมาแล้วกี่สิบปี
ครับ
นะครับแต่อยากจะมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยออกออกตัวจริงๆที่ speed ออกมาจริงๆเนี่ยเริ่มเมื่อไหร่เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยล้มลุกคลุกคลานพอสมควร
ครับ
ก็เราก็เคยพูดกันว่าเป็นธุรกิจที่ผู้คนก็มักจะไม่ค่อยเข้าใจ
ครับ
เข้าใจผิดบ้างอะไรบ้างกว่าจะอธิบายกันได้กว่าจะยอมรับ นะครับก็ก็อ้างอิงต่างประเทศพอสมควรแต่มาถึงวันนี้เนี่ยผมคิดว่าด้วยสถิติที่ผมกล่าวตลาดนี้ยังมีศักยภาพในการเติบโตอีกมากนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวแทนก็หลั่งไหลเข้ามาตลอด
ครับ ครับ
ถ้าเราดูจากสถิติสอบใบอนุญาตตัวแทนของสมาคมนะครับ
แหม
เพราะฉะนั้นผมผมผมก็เลยสรุปว่าในมุมมองของผมเนี่ยอาชีพนี้ยังทำวันนี้ก็ ไม่ไม่สายนะครับ
ยังมีโอกาสอยู่ว่าอย่างนั้นเถอะเสีย
ยังมีโอกาสโอกาสเต็มไปหมดเลยครับ
เสียดายเวลาวันนี้น้อยไปนิดหนึ่งได้มุมมองเยอะแยะ
ครับ
แล้วก็ได้โดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ
แล้วก็ เอ่อ ชอบเพราะว่าอยากให้คนไทยนะครับ ทั้งอยู่ในตัวแทนไม่ตัวแทนเนี่ยก็พัฒนาเยอะๆ เรียนรู้เยอะๆเพราะว่าเราต้องไปสู้กับ
ครับ
กับคนอื่นด้วย ท้ายที่สุดอยากให้คุณอรรถพงศ์ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมเล็กๆน้อยๆฮะ
ครับก็อยากจะเรียนฝากว่าบริษัทไทยสมุทรประกันชีวิตเองนะครับเป็นบริษัทที่มีความพร้อม
ครับ
นะครับในการที่จะ
ครับ
ดูแลนะครับในการที่จะให้ความรู้ในการที่จะรักษาตัวแทนแล้วก็ส่งเสริมให้คงอยู่ในอาชีพ
ครับ ครับ
นะครับได้อย่างมั่นคงแล้วก็มีรายได้ที่ดี
ครับ
นะครับแล้วบริษัทเราเองก็เป็นบริษัทที่
ครับ
เอ่อ ก็เป็นบริษัทที่เติบโตมาด้วยช่องทางตัวแทนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่ออยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับที่ได้ตัดสินใจว่า
ครับ ครับ
เอ่ออยากจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงนะครับในมุมมองของชีวิตของท่านนะครับอยากจะเข้ามาร่วมงานกับไทยสมุทรประกันชีวิตนะครับเราก็ยินดีต้อนรับแล้วก็มีคำมั่นสัญญาว่าเราจะดูแลท่านอย่างดีที่สุดนะครับ
ครับ รายการเส้นทางนักขายต้องขอขอบคุณคุณอรรถพงศ์จินตรักษ์กิตินะครับท่านเองเป็นผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสสถาบันการเรียนรู้ธุรกิจประกันชีวิตไทยสมุทรต้องขอขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมครับใครหลายคนเองอยากจะสอบถามโดยเฉพาะเรื่องของการอบรมพัฒนานะครับว่าไทยสมุทรมีแนวการพัฒนาอย่างไรอบรมอย่างไรนะครับลองไปถามดูลองไปคุยดูนะครับแล้วถ้าสนใจจะเป็นตัวแทนก็ว่ากันไปก็โทรไปสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เจ็ด แปด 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 ง่ายๆนะครับ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เจ็ด แปด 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 นะครับหมดเวลาของช่วงวิเคราะห์จุดขายครับอาจารย์อุทิศรอเราอยู่ครับในช่วงของ How to เฮงแต่ตอนนี้เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจและกลับมาชมช่วง How to เฮงสักครู่ครับ